เอา ไม่มีไม่มีคนกำกับจะขึ้นได้ไหม
มานี่
ช้างอ่ะ
เกาะแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง
ท้าหาสักทีแล้ว ข้าพเจ้าเอ้ยเดินลอดไปลอดมาอยู่นี่แหละเออ สวัสดีครับเราในช่องพลายทองคำนะครับวันนี้เรามี แขกผู้ ผู้มีเกิบครับผู้มีเกิบ
แขกเขมิ้นแขกเขมิ้นไม่ใช่แขกอาบังนะ
แขกเขมร แขกเขมร
แขกเขมิ้น
มาประเดิมครับมาประเดิมโอ้โหนึกว่าจะพูดเล่นเลยนี่
ตามตามคำสัญญาไงพี่ทองหายตกมันเมื่อไหร่จะมาขี่คนแรก
เอาจริงนี่ ถอย โอ้มาเลยมาจริงๆด้วยครับเอฟซี
คนแรกจริงๆด้วย
แล้วก็พี่ทองก็ตกมันรู้เวลาด้วยนะเออดูว่า
หายอันนี้หายจริงๆแล้วใช่ไหมนี่
หายจริงแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากพี่ทอง
เออ มาเราเรื่องจะไปไหนไปขึ้นเลยครับ ไปดูพี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นได้หรือไม่ได้แล้วแต่เด้อตัวใครตัวมัน
เอาแล้วตะขอผมยาวขึ้นไง
เอาแต่แล้วแต่วะ
เอา
เอา ไม่มีไม่มีคนกำกับจะขึ้นได้ไหม
มานี่
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
แต่ขอเกาะไว้กับหูช้างอ่ะ
เกาะแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง
ท้องเอา
พี่ทองขอใหม่ก่อน
โอ้ยเสียชื่อหมดเลยนะ เออ เก็บรองเท้ามาเก็บมาทองเก็บ เก็บเก็บ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
เก็บ เก็บมาเก็บ
เก็บได้ใช่ไหมพี่ทองเก็บได้ใช่ไหม
เก็บได้สิ
โอ
มีแล้วจะเก็บไม่ได้ได้ยังไง
้
ไปทาง
เอาให้เดินนำหน้าเลย
ยอดเลย
ให้เดินนำหน้าเลย
ไปทางไหน
นี่เลยอันนี้ติดรถไปไม่ได้
เดินนำหน้าเดินนำหน้า บ้านนี้ไม่ต้องไปเลย
สวัสดีครับ มาดู skill มาดู skill กันบังคับพี่ทองนะ ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้
ครับพี่ทองพาไปหรือ พี่ทองพาไปหรือพาพี่ทองไปเออ
พี่ทองพี่ทองพาไป
พี่ทองบอกว่าเดินตามกระป๋อม เดินตามกระป๋อมดีกว่า
ไปทางไหนนี่เพาะ
ฮะ
ไปหาจันเจ้าบ่
เออกับรถจี๊บอยู่นู่นไง
กระป๋อมเดินเหนื่อยแล้ว
เอ้ยรอดาวเรืองด้วย ดาวเรืองขาสั้นเดินไม่ทันหรอก โอ้ มาคอยมาได้ยี่หลาเอ้ย ทองคอย คอยเอ้ย
ไอ้ด้ากลับบ้าน
ได้ไปบ้านเลย
อีกก็
วันนี้ได้ใช้ตะขอ เจ้าของ จำไม่ได้
จะอ้อมไปนู่นไหม
เดี๋ยวเตะ
ไปไปถอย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 
เอ้าไอ้คนไอ้คนคนเดินอ่ะ
ถอย ถอยถอยถอย
ถอยยังไงอ่ะ
เออกระดิกเท้า ถอยแม่เบนมา
เอ๊ะ
เอาละเอาละเอาละ
ไปขโมยไอ้
เออถอย ถอยมา มา
พี่ทองไปขโมย
เออ
ขโมยอันนี้กอไผ่เขากินแล้ว
ไอ้โก้กลับบ้าน ไปเลย
ไปเลยกลับบ้าน
อ่าบังคับเดินหน้าได้อย่างเดียวนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่เกียร์ถอยอ่ะ ให้ใส่เกียร์ถอย โอ้
อย่าถอยไปเจอไปเจอกอไผ่ครับ
อ่า ยังไม่จบหลักสูตรยังไม่จบหลักสูตรใส่เกียร์ถอยไม่เป็น
เดี๋ยวจะมีกอไผ่อยู่ข้างหน้าอีกได้
ปอม ปอมเดินถอยหลัง โอ้ยสงสารตากล้อง
เออไลฟ์สัก สี่ห้านาทีก็ปิดแล้วไปต่อเอาที่นู่น
ไปไปเดินเดินเที่ยว
ไปท้อง
พี่ทอง
เอ๊ะ
เออนั่นนั่น
เอ๊ะ มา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 
ขโมยของเขาสับปะรดตัวเองไม่กิน
พี่ทองไป
ดาวเรือ
ไปพี่ทอง
มันเต็มงาอยู่ยังจะไป เออ เออ อ่ะ ปิดก่อนก็ได้ ย้อนแสงมันน่ะ
ย้อน ดูจนเจ้าหูกลางเลยรู้ว่าพ่อทองจะมาหา ดูดูดู ดู ดูดูเจ้าเจ้า ดีใจเลย ดูดูพ่อทองขโมยสับปะรดกินแล้ว
ไปพี่ทอง เอา
ดูดูจ้าจ้าดีใจ
อ้าวไปยังไงไปเอามา ดูดูหัวกินเลยมา
ดูจ้าดีใจเออเออเออดูดูทำดูทำดูทำ
นะ
มา
นะ
ดูพี่ทองเนี่ยไม่ไปเลยกินของสับปะรดอยู่
ไปเลย
มามาเย้
ไปหาลูกสาวก่อน
อืม ทองห่วงกินนะพี่ทองเออดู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 เออเออเออ
หาลูกสาวก่อน
ดูจ้าดีใจพ่อมา
เจ้าดีใจเจ้าดีใจพ่อมาหา
เย้ ไอ้ก็เห็นตัวบามากแตกเยี่ยวเงี้ยวโลด
เจ้าเจ้ามุดท้องพ่อเหรอ
อยู่จ้าเจ้าเจ้าพ่อมาเจ้า
มันจะได้แป้งเอ้ย
ไปไปดมหน่อย
เจ้าเจ้าดีใจเจ้าดีใจพ่อมาหา
รู้ด้วยนะไหนพ่อตัวเอง
เอารู้ว่าเนาะหูกลางมาตั้งแต่หนูได้ยินนู่นแล้ว
ได้กลิ่นเจ้าได้กลิ่นเนาะ
นะเจ้าเนาะ
รู้ว่ากลิ่นพ่อมาแล้ว หมูกลางไม่รอเลย
ไปใกล้แป้งไม่ได้เดี๋ยวแป้งประมาณนี้ ได้
เดินเดินวนเดินวน
ทองแน่นมากเลย
เจ้าไปหาพ่อสิเจ้า
เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว เดินวนเดินวน
อย่าเด้อ
ออกเจอครับ น้องดาวยังเดินออกเที่ยวไกล
ไปไปตอนนี้จะเดินไป มาแป้งเอ้ยโอ้โหเจ้านี้ไม่คึกคักเลย เฮ้ย เจ้านี้ไม่คึกคักเลย
เจ้าไม่คึกคักเลย
เฮ้ยทุกวันทุกทีนี่คึกคักเลยนะ
ไปหมดละหมดละ
นี่ไง ก็หนูดีใจจนทำอะไรไม่ถูกไงเจ้าบอกดีใจจะทำอะไรไม่ถูก แค่นี้ก็สุขใจแล้ว
แม่แอ๊ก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 เรียกอยู่นั่นแหละ
เดิน
ฮะ
แป้งเรียกแอ๊ก
แม่แป้งเอาหัวชนเอาหัวพิงเสาแล้ว
ผู้บ่าวไม่ไปหาสักทีแล้ว
อาย แป้งบอกอายผู้บ่าวอายผู้บ่าวผู้บ่าวมาหา
ผู้บ่าวไม่ไปหาสักทีแล้ว เอาเจ้าเอ้ยเดินลอดไปลอดมาอยู่นี่แหละเออเออ
ได้แค่นี้ก็
เออ เดินลอดไปลอดมาอยู่นี่แหละ
ได้แค่นี้ก็สุขใจแล้ว
อืมเอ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 
เดี๋ยวเออเออเออ เขาจับคืนแล้วไม่ได้นะไปจับเขา เวลาเขาจับคืนแล้ว ดิ้นดิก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 
เอาแล้วเอาแล้ว บอลยูไปกันแกนแล้ว
อย่าบอลไปแล้ว
เออ ไปกันเยอะหน่อย
ไปกันยายหน่อย จ้าจ้าจ้า
อ้าว เอ๊ะ
ดูดู
เจ้าไม่ทำอะไรเลยเดินลอดไปลอดมานี่แหละ
มุดอีกแล้ว
เจ้าเจ้าทำตัวไม่ถูกเลย
เจ้า เจ้า
เจ้าทำตัวไม่ถูกเลย
เดินลอดไปลอดมา แม่งเอ้ย เอาจันเจ้าไปบ้านด้วยเด้อ
แป้งต้องไอ้หลบมุมกินแป้งบอกว่า ขอแอบกินหน่อยนะ
เย็นแล้วขอฝากไลค์ไว้ที่เพียงเท่านี้นะ ฝากคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกริ่งไปตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ